안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงโซมีหรือว่า jeon somi กันนะครับในตอนนี้โซมีได้เข้าร่วมคอนเสิร์ต LALAPA K CONCERT นะครับซึ่งก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆอย่างมากเลย ในตอนนี้นะครับชื่อของโซมีติดเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นมาด้วยกับแฮชแท็กโซมีแฟนๆเนี่ยออกมาพูดคุยกันแล้วก็ออกมาชื่นชมกันนะครับสำหรับโซมีในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้เธอเนี่ยปังมากๆเลยจริงๆ ทั้งความสวยออร่านะครับแฟนๆเนี่ยชื่นชมมากๆว่าโซมีในครั้งนี้นะสวยงามมากจริงๆ ยิ่งได้เจอตัวจริงนะครับยิ่งอดมองไม่ได้เลยเพราะว่าออร่านั้นกระจายมากๆ อยู่บนเวทีเนี่ยแสงก็เจิดจรัสนะครับพอลงมาอยู่ข้างล่างเวทีทักทายกับแฟนๆเนี่ยก็ยังน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยในแฮชแท็กโซมีครั้งนี้เนี่ยแฟนไทยนะครับออกมากรี๊ดออกมาหวีดโซมีกันอย่างมากมายแชร์รูปแชร์คลิปวิดีโอต่างๆของโซมีนะครับทั้งการแสดงบนเวทีที่สุดปังใส่เต็มมากๆการเคลื่อนไหวการเต้นการแสดง performance ต่างๆเนี่ยโซมีเก็บทุกเม็ดเลยเต้นหนักเต้นแรงร้องดีนะครับและที่สำคัญนะเนี่ยได้ใจแฟนชาวไทยไปอย่างมากมายเลยกับการแสดงในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ บนเวทีเนี่ยโซมีน่ารักมากๆเลย ตั้งใจพูดภาษาไทยให้แฟนๆเพื่อจะสื่อสารกับแฟนชาวไทยกันอย่างมากเลยจริงๆนะครับทั้งมีการจดโน้ตมาด้วยแล้วก็คำแปลหรือว่าคำพูดภาษาไทยนั้นเนี่ยก็ได้มีการไปปรึกษานะครับกับรุ่นพี่อย่างแบมแบมมาแล้วว่าอยากจะพูดอะไร แล้วก็ให้แบมแบมนั้นได้ช่วยโน้ตไว้ให้นะครับว่าถ้าหากจะต้องพูดภาษาไทยนั้นต้องพูดอะไรบ้างโซมีเนี่ยก็ได้ request ไว้ว่าอยากได้คำพูดที่น่ารักน่ารักเอาไว้อ้อนแฟนๆและคำพูดที่โซมีนั้นเนี่ยพูดกับแฟนๆบนเวทีเนี่ยก็น่ารักมากๆเลย ที่สำคัญนั้นเนี่ยเป็นประโยคที่ยาวมากๆ แต่ว่าโซมีนั้นตั้งใจที่จะพูดกับแฟนๆมากๆเลย ทักทายแฟนๆได้อย่างน่ารักสื่อสารได้อย่างน่ารัก แล้วก็พูดไทยเนี่ยชัดมากๆเลยจริงๆนะครับ แฟนๆเนี่ยทั้งกรี๊ดแล้วก็ทั้งตอบคำถามโซมีถามภาษาไทยมา แฟนไทยก็ตอบภาษาไทยกลับไปเหมือนกับว่าเป็นคอนเสิร์ตของศิลปินไทย แล้วก็แฟนคลับไทยเลยสื่อสารกันได้น่ารักมากๆนะครับโซมีเนี่ยทุ่มเทมากๆจริงๆ เพื่อที่จะทำให้แฟนๆเนี่ยได้รับรู้ว่าเธอนั้นตั้งใจมาเจอกับแฟนๆเป็นอย่างมาก และนี่ก็ได้ใจแฟนชาวไทยไปมากมายเลยเช่นเดียวกัน หลังจากที่เสร็จเวทีเสร็จก็มาไฮเวฟกับแฟนๆนะครับก็ซื้อใจแฟนๆชาวไทยได้อีกแล้ว ตกแฟนๆชาวไทยเนี่ยได้เพิ่มมากมายเลยเสน่ห์ของโซมีครั้งนี้เนี่ยออกมาโปรยให้กับแฟนๆได้เห็น แล้วก็ตกหลุมรักกันอย่างมากเลย ในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าแฟนๆนั้นรักโซมีเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยสุดๆไปเลยนะครับทั้งการแสดงที่ดีมากๆบนเวที การตั้งใจพูดตั้งใจสื่อสารกับแฟนๆชาวไทยบนเวทีนี่ก็ซื้อใจแฟนๆไปแล้วหนึ่งพอมาเจอกับช่วงไฮเวฟอีกเนี่ยก็ซื้อใจแฟนๆเพิ่มได้อีกนะครับการมาครั้งนี้ของโซมีนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเพิ่มขยายฐานแฟนไทยได้อย่างมากแน่นอน หากใครนะครับที่ได้ดูหรือว่าได้ไปงานคอนเสิร์ต LALAPA K CONCERT มานะครับก็มาบอกกันได้เลยว่าการแสดงนั้นสนุกขนาดไหน ช่วงของโซมีนั้นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับหรือว่าใครนั้นเนี่ยที่ได้ดูในทวิตเตอร์นะครับกับแฮชแท็กโซมี เห็นความน่ารักของโซมีกันมากแค่ไหนก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็แวะมาพูดถึงโซมีให้กับทุกคนได้ติดตามรับชมกันใครเป็นแฟนคลับของโซมีหรือว่าเป็นแฟนเพลงของโซมีก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง